ทุกคนให้ดูกรรมวิธีในการทำกะปินะคะ อันนี้ผ่านการตากไปยังเนี่ยเจ๊ปอ
ยังค่ะนี่เคยสดจะตำหมักค่ะเราต้องตำหมักไว้1 คืนค่ะก่อนที่เราจะเอาไปตาก
อ๋อ ไปตากอ๋อต้องตำหมักเลยนะคะนี่คือขั้นตอนแรกเลยใช่ไหมหลังจากได้เคยมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ อ๋อเมื่อกี้บรรยายผิดคือก็ต้องใส่เกลือบ้างเหมือนกัน
ใส่ค่ะแต่เราใส่ไม่เยอะ
อย่างนี้ ใส่นิดนึงเพื่ออะไร
ใช่ เพื่อ เคยมันจะไม่เน่า เคยมันจะไม่เน่าเกินไปมีรสนิดๆแต่เราใส่ไม่เยอะนะคะ
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
แต่เราไม่บอกว่าใส่เท่าไหร่
โอเค <laughs> เป็นสูตรของเราใช่ไหม
ใช่
โอเค ตำนานไหมอ่ะ
ตำพอเข้าพอเกลือเข้ากับเคยค่ะ ไม่ได้ตำแหลก
รักษาเนื้อเคยไว้ใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ที่ฉันบรรยายผิดนะคะ ก็คือเขาก็ต้องใส่เกลือบ้างเหมือนกันนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะก็คือบางร้านน่ะเนื้อเคยน้อยใส่เกลือเยอะมันก็จะแบบ
ใช่ เค็มมาก
เค็มมากมันไม่อร่อย
อันนี้เราใส่แค่พอถนอมไม่ให้มัน
ถนอมเนื้อเคยใส่เพื่อถนอมเนื้อเคยก็จะเป็นแบบนี้
เน่าใช่
ดูน่ากินอ่ะหอมมากครับ1 คืนนะคะแล้วก็ใส่
ใช่
ตู้หมัก สมัยก่อนเขาจะใส่โอ่งนะแต่เมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวเรา ใช่อันนี้เดี๋ยวเราใส่กระสอบเลยมันจะเกิดน้ำเคยออกมาเลย
มันจะได้ความหวานไม่ได้ไม่หายไปใช่ไหม
ใช่ ความหวานจะได้ไม่หาย
โอเค นี่ก็ตามอย่างนี้ กว่าจะได้กะปิกินทุกคน
ตำแล้วก็ตำอีกตำแล้วก็ตำอีกค่ะ
เสียเรื่องง่าย เดี๋ยวจะให้ดูที่เขาตำแบบที่พร้อมกินด้วยนะ
พร้อมขาย
พร้อมขายนะเดี๋ยวให้ดู โอ้หลายบทบาทนะ จะดูสิ เนี่ยแม่ฉันได้หลายบทบาทนะ <laughs> เป็นนักแสดงก็ได้ล่าสุดเป็นคนตำเคยแล้วค่ะทุกคน <laughs> ได้หลายบทบาทหลายบทบาทจริงๆโอ้ดูสีเปลี่ยนเลยอะเขาตำแล้วว่า
เนี่ยค่ะ ใช่ เดี๋ยวพอเสียพอเนี่ยแบบนี้มันจะเข้ากันแล้ว
สีเขาจะแบบม่วงๆนวลๆ เนื้อมันจะ
แล้วเราก็จะตักใส่กระสอบเพื่อหมักไว้1 คืน
1 คืนเลยจ้า
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็เอาออก
ออกมาตากใช่ไหมถ้ามีแดดเนาะเดี๋ยวช่วงนี้แดดดีอยู่ค่ะทุกคน
ใช่
ดูค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนแรกเลย
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้าย
ได้ครบเลยขั้นตอนแรก
แต่ว่าเราจะไม่บอกสูตร
ใช่
บอกไม่ได้นะคะบอกสูตรไม่ได้นะคะ
ได้บอกสูตรไม่ได้
<laughs> กล้าการันตีเลยว่ากินที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่นแน่นอน
ค่ะกล้าการันตีเลยค่ะ
แบบโบราณแค่ไม้นี่กี่ปีนะ ไม้ตำไม้
100 กว่าปี พายหักไปอันนึงแล้วค่ะ100 กว่าปีตั้งแต่สมัยย่านู่นน่ะ
ไม้ตำเคย ไม้ตำเคยเป็น100 ปีนะบอกก่อน
ก็กินมา50 กว่าปีแล้วค่ะ
นี่นะครับทุกคน
กินตั้งแต่อายุ10 ขวบตอนนี้53แล้วค่ะ จำความได้ จำความได้ค่ะ ที่นี่
ตำไหวอ่ะ
ไหวสองคน
ทุกคนเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูอะเป็นตำแรกนะคะตำแรกที่เอาเคยหมักแล้วก็จะเอาไปตากแดดแต่ว่าอันนี้คือตำสุดท้ายหลังจากที่แบบ ต้องตากกี่แดดนะคะอันนี้
อันนี้แดดสองค่ะ
แดดสองแล้วใช่ไหม
ใช่พร้อมขายค่ะ
พร้อมขายแล้วนะคะเนี่ยเนื้อกะปิจะเป็นแบบนี้เลย จริงๆอย่างนี้มันก็ได้แล้วนะทำไมต้องตามอีกอะ
มันไม่แหลกไงเพราะว่าแดด
อ๋อไม่แหลก
ที่เราเอามาหมักในโอ่งเดือนนึงอะ
อุ้ยเนื้อสวยมาก
เนื้อไม่เนียน
เนื้อมันยังไม่เนียน
อุ้ย เนื้อสวยนะ
เนื้อมันต้อง
ก็ อ๋อตามให้มัน
มันต้องแลกตรงนี้
ตอนแรกวันนี้
ต้องแลกตรงนี้
มาสำเนียงนี่ดีกว่าคนบอกเขาชอบเราคุยภาษานี่
เนื้อไม่เนียน
เอาให้มันแหลก
ตำให้มันแลก
ตามให้มัน <laughs> แล้วมาพร้อมขาย
ขายเลย
ขายเลย
โอ้นะสีสวยว่ะไหนต้องต่ำสิ อันนี้อ่ะ
เอาออกอันนั้นเอาออกไปก่อน
ออเดอร์แรกเลยนะคะทุกคนหมายถึงว่าชุดแรกออเดอร์ชุดแรกก็จะได้กะปิอันนี้นะคะ นี่ อ๋อเมื่อกี้ตำคนเดียวนี่ตำสองคน
ใช่เพราะว่ามันแห้งแล้วมันจะตำลำบากมันเหนียว
อ๋อมันจะตำยากเลย
มันเหนียว
<laughs> จะเหนียวสักเท่าไหร่เลย
เนี่ยยกซากแทบไม่ขึ้นนะแกเอ้ย
เนี่ยกะปิแท้มันต้องแบบนี้มันต้องเนื้ออย่างนี้
โบ๊ะโบ๊ะ
ต้องมีจังหวะไหมต้องเปิดเพลงไหมสามช่าไหม <laughs> ตูดไม่ต้องค่ะตูดไม่ต้องค่ะ <laughs> เปิดเพลงเนี่ยถ้าเปิดเพลงแบบ ไอ้สามช่าไปด้วยนี่น่าจะแหลกเร็วขึ้นนะ
เนี่ยเห็นไหม พอมันเริ่มแรงมันก็จะยกซากไม่ขึ้นนะ ไม่ใช่ฉันหมดแรงนะมันเหนียว
จริงเหรอ
จริง
นี่ อันนี้ประมาณเท่าไหร่กะได้ไหม
ประมาณกี่โลได้เนี่ย4 โลได้ไหม
อูถ้าเสียงเหนื่อยแบบจริงจังมากเลยนะเมื่อกี้นึกว่าแบบเหนื่อยคอนเทนต์ไม่ใช่เหนื่อยคอนเทนต์แล้วฉันว่าเนี่ยเหนื่อย
ฉันเหนื่อยจริง
โบ๊ะวันโบ๊ะวัน
แกก็จะได้แต่ละกิโลกิโลนี่ไม่ได้ง่ายกะ
ทุกคนใช่เนี่ยทำไมถึงขายราคานี้อยากให้ดูว่าของเราทำแบบชาวบ้านจริงๆนะทำแบบโบราณ
เรา ฉันไม่ได้ทำแบบลวกๆให้แกนะ
ไม่ได้ทำแบบลวกๆเข้าเครื่องบางทีมันไม่นี่นะนี่หูดูสิ
นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันจะเนียนจะเป็นแบบนี้
นี่ กลิ่นหอมมาก คุณ กะปินี้ทำได้หลายเมนูนะบอกให้ ไม่คาวดิฉันเคยไปกินแบบอันนี้พูดตรงๆนะแบบร้านอาหารแบบที่แบบชอบเราชอบสั่งผัดสตอกุ้งกะปิอะไรเงี้ยเนาะบางร้านกะปิคาวมากกะปิไม่ดีอ่ะ
มันงัดให้ดู
ไม่อร่อยแต่ดูของดิฉันซะก่อน
นี่เราจะให้น้องตะล่อมตะล่อมแล้วงัดให้ดูว่าสวยน่ะ
อะไรตะล่อม
ตะล่อมตะล่อม
<laughs> ตะล่อมแล้วอะไรนะ
แล้วงัด
งัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
น้ำใจเยอะ
ต้องเปิดเพลงนี้นะงัดทั้งงัด หู
มันงั้นขึ้น
อย่างนี้เลย นี่หู เป็นแผ่นนี้เลยนะ
ใช่นี่
เป็นก้อนอย่างนี้เลยอ่ะ
ยังไม่ได้นะเก๊
เอายังไม่ได้อีกเหรอ
ยัง
โอ้โห จะเอาสักเท่าไหร่ โอ้ดูสีสิ ทุกคนอยากให้กล้องมีกลิ่นมากมันหอมมาก หอมกลิ่นกะปิ เนี่ยแหละถ่ายให้ดูนะคะนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
เนี่ยขาย
เปิดรับ pre-order แล้วนะบอกเลยขายเป็นกระปุกนะคะ
เนี่ยแบบเนี้ยขายให้พวกแกได้แล้ว
ได้เอาขายให้แกได้แล้ว
ขายแกได้แล้ว
500 กรัม230 บาทราคาพร้อมส่งนะคะสนใจทักแชทเลยสนใจทักแชทเลย
แล้วเดี๋ยวแกจะมาด่ามาอีกว่าฉันขายแพงดูฉันลำบากขนาดไหน
กว่าจะได้กินกะปิมันมีหลายเกรดถ้าอยากแบบคิดว่าราคานี้สู้ได้ก็สั่งมาเลยเป็นกระปุกนะคะ
รับรองค่ะ
500 กรัม230 บาทพร้อมส่ง อะไรรับรองอะไร
ไม่ผสมเผือกแน่นอนค่ะ
<laughs> นี่